สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านหมอเกษตร Channel โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีสินค้าตัวไหนมารีวิวนะคะ ยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ครับมารีวิวนะครับรถตัดหญ้าเดินตามนะครับอันนี้ SRD 600B นะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์นะครับ Mitsubishi นะครับขนาด 6 แรงนะครับ ตัวนี้มีเกียร์เดินหน้า 2 เกียร์นะครับไม่มีเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ก็มีตัว กำนะครับปรับสูงต่ำ แฮนด์นะครับแล้วก็ตัวนี้ขึ้นใบมีดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคันเร่งส่วนฝั่งนี้ก็คือปล่อยให้เดินครับ ถ้าจะหยุดนะครับกำตรงกลางนะครับแล้วก็ปล่อยถ้าจะหยุดให้กำตรงด้านปลายนะครับรถจะล็อกอัตโนมัตินะครับ มีเกียร์เดินหน้า2เกียร์เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตการตัดให้ชมนะครับ เรื่องติดง่ายครับชึ่งเดียวติดเลย อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับเดินเบาๆง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าที่จังหวัดตรังสั่งนะครับอันนี้เป็นคันที่2แล้วนะครับ จิ๋วแจ๋วนะครับ โอเคครับเรียบร้อย
ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจก็ยังสามารถติดต่อเราได้ทางเพจร้านนะคะ หรือว่าจะเป็น Line Official ของเราก็ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย